วันนี้จะมาพาชมนะครับ Isuzu King of Truck ครับ NLR 130 แรงม้าครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลซูเปอร์คอมมอนเรลนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ครับสามารถใช้น้ำมันนะครับดีเซลB10 B7 และดีเซลพรีเมียมได้ด้วยนะครับNLR หรือว่า L นะครับ 130 ตัวนี้นะครับตัวรถนะครับจะกว้างก็คือเมตร80นะครับ แล้วก็ ความสูงของตัวรถนะครับ ก็คือเราวัดกันที่ตัวตู้แล้วกันนะครับ ก็คือตู้เนี่ยการใช้งานเนี่ยตัวนี้จะสูงที่2เมตร10นะครับ แล้วก็ความยาวของตัวตู้ตัวนี้ก็3เมตร5นะครับ ความกว้างของตัวตู้ก็คือเมตร90นะครับ พร้อมสปอยเลอร์หลังคาตัวนี้ครับ มาดูที่ตัวรถนะครับ ตัวนี้ก็คือลูกค้าเนี่ยจะได้เป็นไฟหน้านะครับ multi-reflector นะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับ พร้อมเลยนี่เป็นไฟเลี้ยวนะครับ กันชนนะครับ กระจังหน้าสีขาวนะครับ มีโลโก้อีซูซุเป็นโครเมียมนะครับ สัญลักษณ์ L แล้วก็ NLR 130 นะครับ กระจกด้านขวา 1 อันนะครับ ปัดน้ำฝน 2 ก้านนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายจะมีกระจก คู่นะครับสำหรับ 2 ด้านหน้า และก็ 2 ด้านข้างนะครับ ก็จะพาชมตัวรถนะครับ ก็คือ รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ คือการรับประกันเนี่ย 5 ปีนะครับ ไม่จำกัดระยะทางคือลูกค้าเนี่ยใช้เท่าไหร่ก็ได้ แล้วยังมีคูปองพิเศษนะครับสำหรับลูกค้านะครับ ครั้งละ 1,800 จนครบ 200,000 กิโลเมตรนะครับ รุ่นนี้นะครับพิเศษก็คือมีล้อนะครับเป็นล้อแม็กนะครับขอบ 15 จากโรงงานนะครับ แล้วก็พร้อมยาง Bridgestone นะครับ ตัวนี้ครับ 225 นะครับ ตัวนี้ครับขอบ 15 นะครับ สัญลักษณ์ด้านข้างนะครับก็จะมี NLR 130 นะครับ แล้วก็ลูกค้าจะได้เป็นสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์สะท้อนแสงนะครับ ตัวนี้คือเพื่อความปลอดภัยเวลาเราเข้าแยก หรือว่าวิ่งกลางคืนนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ Euro 3นะครับ super common rail ไฟเลี้ยว แล้วก็มีไฟทับทิมสะท้อนแสงนะครับ นี้มันคือบันไดนะครับนี่ครับ เดี๋ยวพาชมด้านในนิดนึงนะครับ มาดูด้านในนะครับ ก็พร้อม central lock นี่ครับกระจกไฟฟ้าพร้อมนะครับ มีที่วางด้านข้างนะครับ คือสามารถเหน็บเอกสารได้นะครับ มีลำโพง นะครับ แล้วก็มีมือจับ นี่ครับก็ดีไซน์อย่างดีนะครับ ตัวนี้ครับ พร้อมตัวนี้เลยนะครับ ภายในคุณลูกค้าก็จะได้เป็นมีแอร์พร้อมนะครับ วิทยุเทปซีดีนะครับนี่ครับ พร้อมเลยนะครับ เกียร์ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้ครับเบาะภายในนะครับ ก็เป็นเบาะตัวนี้คือพิเศษคือแยกระหว่างคนขับแล้วก็คนนั่งนะครับ มาดูที่ตัวตู้นะครับ ตัวนี้พร้อมสปอยเลอร์หลังคาก็คือเป็นลู่ลมนะครับ เพื่อประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวตู้เนี่ยจะยาวนะครับ ตัวนี้ก็คือปกติเราต่อที่ประมาณ3เมตร10ตัวนี้ยาวพิเศษนะครับ ประมาณ3เมตร50นะครับ ความสูงของตัวตู้นะครับ ก็คือจากตัวขอบตู้นี่ครับ ถึงด้านบนนะครับ2เมตร10นะครับ ภายในตีละ2เมตรนะครับ แล้วก็พร้อมกันมอเตอร์ไซค์นะครับ ตัวนี้ครับนี่ครับ แล้วก็รุ่นนี้ได้แบตเตอรี่เป็น2ลูกนะครับนี่ครับ พร้อมเลยนะครับ แล้วมีกล่องเก็บเครื่องมือให้พร้อมนะครับ ครับ แล้วก็จะพาชมตัวตู้นะครับ เป็นตู้อลูมิเนียมแห้งนะครับ คุณลูกค้านี่สามารถขนส่งนะครับ เช่นเคอรี่หรือว่า แฟลตได้เลยนะครับ อันนี้เปิดประตูมาด้านข้างคือเอาสินค้าลงด้านนี้นะครับ ตัวตู้ก็เป็นบานนะครับ ภายในเป็นเหล็กซิงค์นะครับ ตัวนี้ครับ นี่เลยนะครับ นี่ครับเป็นเหล็กซิงค์ทั้งหมดนะครับ มีไฟส่องสว่างในเก๋งแล้วก็จะมีพัดลมดูดอากาศ แล้วก็พื้นเป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้ครับ พื้นเป็นเหล็กหนานะครับ พาชมนะครับ ลูกค้าชอบยาวหรืออะไรเงี้ยบอกได้คุยกันได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกันมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็เป็นไฟนะครับ ไฟหรี่นะครับ ไฟหรี่ ไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ไฟสะท้อนแสงแถบสะท้อนแสงตัวนี้ติดตั้งให้พร้อมเลยนะครับ มาดูด้านท้ายนะครับ ก็ออกแบบนะครับก็คือเป็นกันชนท้ายนะครับ เพื่อความแข็งแรง แล้วก็เพิ่มชุดไฟท้ายนะครับ ก็จะมีไฟเบรกนะครับ ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยนะครับ จุดนี้ก็คือดีไซน์เพื่อใส่กรอบป้ายนะครับนี่ครับเป็นไฟส่องสว่างนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตู้ตัวนี้ครับมี2บานท้ายนะครับเดี๋ยวพาชมนะครับ นี่ครับ นี่เราเปิดกว้างได้เลยนะครับ นี่ครับ2บานนี้ก็เอาของหรือว่าสินค้าบรรทุกแล้วก็เอาลงด้านนี้ได้เลยนะครับนี่ครับ ก็มีไฟในโน้นครับ2ดวงครับไฟส่องเพดานนะครับแล้วมีพัดลมดูดอากาศพร้อมเลยนะครับ ด้านข้างเป็นเหล็กซิงค์นะครับ ก็ทำอย่างสวยงามครับ ลูกค้าอยากได้แบบไหนบอกได้นะครับ ตัวนี้ครับ เราจะมาพาชมอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็คือด้านขวานะครับ พาดูล้อนะครับรุ่นนี้ครับคุณลูกค้าจะได้เป็นล้อ แม็กครับขอบ 15 พร้อมยาง Bridgestone นะครับดูลาวิทซึ่งถือว่า คุณภาพเยี่ยมนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนยางแล้วนะครับ พร้อมอย่างนี้จากโรงงานเลยนะครับ ตัวตู้ก็ดีไซน์สวยงามนะครับ ความสูงก็2เมตร10ความยาวตกที่3เมตร50นะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นถังน้ำมันนะครับ สามารถจุได้ 70 ลิตรนะครับขอบคุณลูกค้าครับ พร้อมกันมอเตอร์ไซค์พร้อมเลยนะครับ ตัวนี้เป็นกรองอากาศนะครับลูกค้าครับนี่ครับ แล้วก็น้ำมัน power ตัวนี้มัน power ครับและนี้เป็นน้ำมันน้ำยาหม้อน้ำนะครับ ซึ่งดูแลรักษาง่ายนะครับ การดีไซน์ของรถก็คือเอาไว้นอกรถนะครับ ล้อหน้านะครับ เป็นล้อแม็กนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็จะพาชมด้านในนะครับ ประตูด้านข้างก็ดีไซน์ครับ พร้อมลำโพง central lock กระจกไฟฟ้านะครับ มือจับนะครับ ภายในก็จะเป็นพวงมาลัย power นะครับ แล้วก็มี แอร์แบ็กให้นะครับ ถ้า104 ไม่มีแอร์แบ็กให้นะครับ แล้วก็ วัดรอบความเร็วเกจวัดต่างๆ พร้อมเลยนะครับ ก็รุ่นนี้ถือว่าขับง่ายมากนะครับ ขับแบบ ปิกอัพนะครับ แล้วก็ไม่กระด้างนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ NLR 130 นะครับ คุณลูกค้าสามารถต่อหรือว่าสั่งแบบนี้ได้เลยนะครับ เป็นเจ้าของง่ายๆนะครับ ดาวน์เริ่มต้นเป็นแค่ 10% นะครับ หรือติดต่อนะครับ Facebook somnuekisuzuonline YouTube สมนึก ISUZUONLINE เบอร์มือถือ และก็ ID Line 0814986781 ครับ ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ